สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชัชวานละมุทาชื่อเล่นชื่อเชนครับ วันนี้ผมจะพาไปแนะนำเพื่อนของผม
ไปแนะนำทีละคน
โอเค คนแรกมาเลยครับ คุณชื่ออะไรครับ
ปังแสงวัฒนสั่งชื่อเล่นปางค่ะ
เออ โอเค
ไป
แล้วคุณครับชื่ออะไรครับ
แบบไม่ใช่หญิง
โอเคคุณชื่ออะไรครับ
ไปไม่ได้บอกค่ะชื่อเล่นชื่อแบบสวยไหมคะ
<laughs> คุณชื่ออะไรครับ
ประภาสอนผู้ไทยสงชื่อเล่นชื่อกุ้งค่ะ
โอเคส่วนคุณชื่ออะไรครับ
กมลวันกมลช่วง
โอเค เอาละเพื่อนผมก็มีประมาณนี้แหละครับ ทีนี้ถามครูบ้าง
แล้วก็มีคุณครูด้วย
เรามีคุณครูสุดหล่อนะฮะบ๊ายบาย
คุณครูอายุเท่าไหร่คะ
อ้าวกดแล้วนะ ก็สวัสดีนะครับผู้ชมทางบ้าน เดี๋ยววันนี้นะครับหลังจากที่เราเรียนอะไรไปแล้วสุขาศึกษาใช่ไหม
สุขศึกษาค่ะ
เรียนสุขาศึกษาไปแล้วทีนี้เราก็จะมาเรียนอะไร เรียนอะไร
พละค่ะ
เรียนอะไร
พละศึกษาค่ะ
ทีนี้มีคำถามนิดนึง ร่างกายของเรามันเคลื่อนไหวได้เพราะอะไรครับ
กล้ามเนื้อค่
กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อแล้วถ้ามีอะไรอีกครับที่มันทำให้เราทรงตัวอยู่
ะ
กระดูกค่ะ
ได้
กระดูกค่ะ
มีกระดูกถ้ามีกระดูกนี่มันย้วยเหมือนไส้เดือนเลยใช่ไหมมันก็ยืนไม่ได้ แล้วมันก็เคลื่อนไหวได้เพราะอะไรนะ
กระดูกค่ะ
เฮ้
เคลื่อนไหวด้วยกล้ามเนื้อค่ะ
กล้ามเนื้อค่ะ
เคลื่อนไหวด้วยกล้ามเนื้อมั่นใจไหมมันมีหลายกระดูกใช่ไหมกระดูกแกนนู่นนี่นั่นใช่ไหมไปอ่านเองนะเวลาสอบก็สอบให้มันได้เดี๋ยวนี้นะครับจะมาฝึกการเคลื่อนไหวโดยการใช้อะไรครับ
ยายกล้วย
กระดูก
ไม่ใช้อะไรดีในมือนะ
อ๋อกล้ามเนื้อ
ไม่ใช่ดี
ใช้กลวยค่ะ
อ๋อแม่
โดยการวิ่งเก็บกลวยแบ่งกันเป็นทีมนะครับเราจะเอาทีมเดี๋ยวเอาแบ่งทีมแบ่งทีม
แบ่งที่แบบไหนล่ะครับ
หนูอยู่นี่
ก่อนอื่นนะครับเราก็จะมา แบ่งทีมกันก่อนเอานับ1 2
1 2 1 2อ๋อ
สอง
โอ้ยหัวจะปวด
เขาแล้ว คุณครูคะหนูเข้าใจแล้วค่ะอันนี้หนึ่งอันนี้สองอันนี้หนึ่งอันนี้สอง
<laughs> 1 ไปเอาไหมมะบาง นับมานับหนึ่งมะบางนับหนึ่ง
เยี่ย หนึ่งหนึ่งหนูหนึ่งหนูหนึ่ง
ไม่เอาห้ามโกง
ชัวร์ 3
เนี่ยทำอะไรเอาไหม
1
อะไรเอาอะไร
1 ค่ะ
หนึ่งโอเคเอา
1 2
เจนอะไร
2
โอเค นับอันนี้นับอะไรนับสองมาต่อนี่นับสองมาต่อนี่ ใครนับสองมาต่อนี่
ไปน้ำหนึ่ง
ใครนับหนึ่งไปต่อนู่น
โอ้ย
แบมขยับมาขยับมานี่ แบมขยับมานี่
เขาเครียดค่ะเขาเครียด
กติกานะครับก็คือใครเก็บได้ทีมไหนเก็บได้เร็วกว่ากันก็ เป็นฝ่ายชนะ
คิดชนะค่ะ
ครับผม
เร็วๆได้เร็วๆได้เร็วๆได้
เร็ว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 
อย่ามือเลยมือเลย
มีสองแบบเหรอคะ
มือเลย
นี่ครับ
โอ้ย เอาไว้เร็วๆเตรียม
เข้าที่ วาง ขึ้นตั้งขึ้นเลย งุมปุ๊บวิ่งเลยงุมปุ๊บวิ่งเลยงุมปุ๊บวิ่งเลย นั่นแหละไว้งุมไว้งุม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 ไว้ งุมไว้งุมไว้ งุมไว้นี่ โอ้แซงแล้วมันแซงแล้ว งุมไป เอาสูสีสูสีเราเตรียมตัวเตรียมตัว ตัวเตรียมตัวเตรียมตัว ไปเร็ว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 1-0 1-0ทีมนี้ชนะครับ ทีนี้